คนๆให้มันเข้ากัน ให้มันสุกจ้ะ สวัสดีจ้า พบกับสาวแต๋วบ้านนาอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้สิพามาเฮ็ดลาบเทาอีกแล้วเด้อจ้า ไปเบิ่งวิธีเฮ็ดพร้อมๆกันเลยนะจ้า ใส่ตะไคร้ก่อนเด้อจ้า ตามด้วยหัวข่า ใบมะกรูด ปลาทูเค็มจ้ะ ใส่สองตัวเลยจ้ะ จะได้นัวๆ รสดีจ้ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ มะเขือจ้ะ ตามด้วยปลาร้าจ้ะ ใส่หลายๆเพื่อความนัวจ้ะ ตามด้วยกะปิหน่อยนึงจ้ะ เพื่อความหอม สูตรสาวแต๋วล้วนๆเลยจ้ะ ตามด้วยปลาทูจ้ะ ปลาทูสองตัวจ้ะ ต่อไปก็รอให้มันพดนะจ๊ะ รอให้มันเปื่อย มะเขือมันสุกก่อนจ้ะ เริ่มได้ที่แล้วจ้า มะเขือเปื่อยแล้ว ไปกรองน้ำได้เลยจ้า เทน้ำตรงเลยจ้ะ กรองกรองกระดูกกรองน้ำออกต่อไปเนาะจ้ะ เอาเทามาสับให้ละเอียดก่อนเลยจ้ะ บ่ต้องแหลกแห้งก็ได้ ให้มันขาดๆนะจ๊ะ จ้ะ ส่ำนี้ก็พอจ้ะ ต่อไปก็เอาน้ำร้อนที่เราต้มนะจ๊ะ ต้มปลาต้มอันนั้นเอามาใส่นะจ๊ะ คนๆให้มันเข้ากัน ให้มันสุกจ้ะ ถ้าเทาสุกมันก็จะออกสีอ่อนๆนะจ๊ะ นี่จ้ะ เสร็จแล้วจ้ะ ต่อไปเด้อจ้ะ ตำมะเขือให้แหลกเลยจ้ะ ตามด้วยปลาทูจ้ะ ตำให้ละเอียดเลยจ้ะ เดี๋ยวสิตำให้มันเป็นตอนๆให้ได้จ้ะ เดี๋ยวจะมีตอนที่ เอาแหลกๆอะไรจ้ะ เจอแล้วจ้ะ ต่อไปเอามะเขือที่เราตำกับเนื้อปลามาลุใส่ เทาเลยจ้ะ แล้วก็คนให้เข้ากันจ้ะ เมื่อกี้สาวแต๋วใส่น้ำเพิ่มนะจ๊ะ คือ มันน้อยแห้งน้ำก็เลยใส่เพิ่มนะจ๊ะ มาจากมาปรุงน้ำพร้อมกันเลยจ้ะ ชูรส ใส่หลายแซ่บหลายเด้อจ้ะ ใส่ข้าวคั่วจ้ะ พริกจ้ะ ปริมาณนี้กะเอาเลยเด้อจ้ะ ต่อไปบีบบักนาวใส่เลยจ้ะ เอาละจ้ะ ใส่คนเลยจ้ะ ชิมเบิ่งเด้อค่ะ ว่าขาดหยัง บ่นัวเลยจ้ะ เดี๋ยวสาวแต๋วสิขอใส่ปลาแดก ปลาแดกเพิ่มเด้อจ้ะ คนๆ ขอใส่พริกเพิ่ม โอเค คนๆจ้ะ ชิมเบิ่งเด้อจ้ะ ตะไคร้ซอยจ้ะ ใส่บักถั่วจ้ะ ใส่หอมเปรย์จ้ะ ตามด้วยใบหัวเสือ คนๆ ขนาดสับเลยเดี๋ยวนี้ยังติดอยู่
นั่นล่ะเฒ่าเนาะแซ่บแซ่บแซ่บ
ชิมเบิ่ง ขาดอะไร
อ้อ
แซ่บแล้วเนาะ
อืม
แล้วจ้า เมนูลาบเทาของสาวแต๋ว เป็นตาแซ่บเนาะจ้ะ สีสันน่าทานแรงจ้ะ วันนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้ะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้สาวแต๋วบ้านนา นำแหน่เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้สาวแต๋วให้สาวแต๋วได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อจ้า มื้อนี้ก็ ส่ำนี้เนาะจ้ะ สวัสดีจ้า